เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 รุ่นคุ้มเกล้าเหรียญนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมเลยนะคะ วัตถุประสงค์ในการผลิตเหรียญนี้นะคะ เนื่องในวาระครบรอบ 30 ปีค่ะ ของการให้บริการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2522 นะคะ คือกองทัพอากาศได้ดำริสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินขนาดใหญ่สูง 12 ชั้นค่ะ เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล ค่าใช้จ่ายกว่า 600 ล้านบาท จากการที่ประชาชนทั่วประเทศนะคะ รวมใจกันบริจาคในการรณรงค์หาทุนสร้างอาคารคุ้มเกล้า และก็จัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยไว้ใช้ในอาคารคุ้มเกล้านะคะ กองทัพอากาศจึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลแล้วก็เหรียญนี้คุ้มเกล้านี้นะคะ ขึ้นเพื่อสมนาคุณแก่ผู้มีจิตศรัทธาในการสนับสนุนในการบริจาคครั้งนี้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะ พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อภปร.ประดิษฐานที่เหรียญด้วยนะคะ ด้านหน้าเหรียญนะคะ มีพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ค่ะ ส่วนด้านหลังเหรียญนะคะ มีพระปรมาภิไธยย่อภปร.ค่ะ ด้านหลังเหรียญด้านบนนะคะ มีตัวอักษรคือโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชครบ 30 ปีค่ะ ส่วนด้านล่างเหรียญนะคะ ระบุปีพ.ศ. 2522 ค่ะ เหรียญนี้นะคะผ่านพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะคะ 4 วัน 4 คืน โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ 108 รูปจากทั่วประเทศ ผลัดเปลี่ยนกันมานั่งปลุกเสกตลอด 4 วัน 4 คืนค่ะ เหรียญคุ้มเกล้านะคะ ลองสังเกตดีๆนะคะ จะมีขนาดใกล้เคียงกับเหรียญ10 บาทค่ะ